สวัสดีค่ะ สาวดา ขอบคุณหลายๆ เด้อ เป็นกำลังแรงใจให้ หันหลังอีกแล้ว <laughs> หันหลังเทิงอ่านเทิงรีดผ้า <laughs> อันสิเอาไปตั้งทางพุ้นก็ย้านพัดลมปลิวใส่ <laughs> ก็เลยหันหลังรีดผ้าให้ซั้นเด้ หันหลังรีดผ้าให้ <laughs> เห็นไปช่องพุ้นมาช่องพี้อีกแล้วเด้ <laughs> ป้าเดือนเปิดสองช่อง เพราะว่าช่องนี้ก็ชั่วโมงลดลงอีกแล้ว จากกัน 1,800 เหลืออยู่ 1,700 แล้วบัดนี้ 1,800 เหลืออยู่ 1,700 แล้ว ชั่วโมงลดลงแล้ว หว่างหนึ่งหั้นเหลืออยู่พันกว่า ก็สิครบ 4,000 ชั่วโมง อันนี้ลดลงอีกแล้ว จักว่าลดย้อนอิหยัง ย้อนปีกว่าแล้ว เข้า 2 ปีแล้ว มันย้อนหยัง ป้าเดือนไปเบิ่งๆ อยู่ บ่ทันได้ไปคอมเมนต์ให้อยู่ ไปไล่เบิ่งว่ามื้อนี้ได้หลายปานใดอันนี้ มื้อนี้ได้หลายปานใด โอ้ย จักสิได้หยังกินดอก ป้าเดือนไปซื้อปลาทูกับบวบมันเหลี่ยมมา ว่าสิแกงอยู่น่ะ กินข้าวแลงยังบ่ทันได้กินข้าวแลงอยู่ ป้าเดือนไปซื้อปลาทู ปลาทูมาสองเข่ง เข่งละ 30 บาท มาสองเข่ง กับซื้อบวบมาเพิ่มอีก ว่าสิแกงบวบกินซั้นเด้ ว่าสิแกงบวบใส่ปลาทูกินแซ่บๆ นะ นั่น ได้เงินหมื่นนำเขาบ่น้อ สาวดา ได้เงินหมื่นนำเขา ได้เฮ็ดเอาเงินหมื่นนำเขาบ่น้อ หมู่ป้าเดือนได้เด้ เขาเจ้าเฮ็ดบัตรคนจน หมู่ป้าเดือนได้ ลูกหลานป้าเดือนก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นคนพิการ เขาเป็นคนพิการ เขาพิการแล้วเขาก็ยังได้ลูกอีก เขาก็เลยได้เงินคนพิการนะ ยังเลยป้า โอ้ มันได้เงินหมื่นนำรัฐบาลก็สิดีเนาะ แต่ว่าก็ดีคือกันล่ะ ให้คนยากคนจนผู้เขาเจ้า เขาเอิ้น อิหยังล่ะเขาเอิ้นน่ะ ได้ก็ดีคือกันล่ะพี่น้อง ผู้ลางคนก็ลำบากคือหยังนี่ บ่อันนั้นบ่อิจฉาตาร้อนเขาเจ้าดอกเพิ่นแจกให้ผู้ทุกข์ๆยากๆก็ดีแล้วนะ เฮาก็ทุกข์คือกันล่ะแฮ่งบ่ทุกข์ปานเขาเจ้าผู้ลางคนก็บ่มีหยังจักเม็ดก็เหลือตนเพิ่นอยู่ อัน <laughs> หนูบ่มีบัตรคนจนหนูมีแต่บัตรคนรวย <laughs> ไปเรียนก็บ่มีบัตรคนจน <laughs> ซะพอบ่ได้นำเขา <laughs> ว่าสิไปเฮ็ดนำเขาก็บ่ได้ไปจักเที่ย <laughs> ลืมมื้อลืมวันแล้วบ่ได้ไปจักเที่ย ว่าสิไปเฮ็ดจักหน่อยก็บ่ได้ไปเฮ็ด เลยบ่ได้บัตรคนจนนำเขา ไปเรียนบ่ได้ไปเรียนบ่ได้หยังมาบ่ได้หยังจักแนวบัตรคนจนคนรวยก็บ่ได้นำเขา <laughs> ได้ตั้งแต่เงินผู้เฒ่าล่ะไปเรียนได้อยู่ เงินผู้เฒ่าก็ว่าสิขึ้นให้อัน 1,000ก็สิได้เงินผู้เฒ่าละ 1,000 ซุเดือนไปเดือนได้600ได้เงินผู้เฒ่า เงินผู้เฒ่าไปเดือนได้600คันเงินนั่น คันเขาเพิ่มให้อีกอันเป็นพันก็สิได้ 1,000เท่านั้นล่ะเงินผู้เฒ่า คันเขาเพิ่มให้ก็สิได้นำเขาอยู่เพราะว่าเพิ่นมีอั่น บัตรผู้เฒ่าอยู่ เพิ่นได้เป็นผู้เฒ่าอยู่ ได้กินเงินผู้เฒ่า ยังบ่ได้กินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐขอบคุณ3 ล้านน้อง